สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับดันห้าสิบนะครับผมว่าจริงๆแล้วดันห้าสิบเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอตี้ที่เข้าใจว่าเวลาบอสที่มันขึ้นหัวมีสีเป็นอักษรสีเนี่ยแล้วก็ให้ไปอยู่ในวงนั้นแล้วก็กดนะครับผมพอกดยิงไปเนี่ยพอหนึ่งนาทีแล้วให้หยุดอย่ากดซ้ำแล้วก็รอคนต่อไปว่าสีอะไรหรือใครสักคนหนึ่งอ่ะรับหน้าที่ เกี่ยวกับยิงสีจากหัวบอสเนี่ยรับรับรองได้เลยว่าตีเนี่ยจะไม่โดน mechanic ตายนะครับผมก็หลักๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่จะมาเล่าว่าสาย heal เนี่ยสำคัญไหมในในการเล่นเกมนี้ผมบอกตรงๆนะครับผมในกรณีถ้าเป็นดันห้าสิบเนี่ยทุกคนก็ห้าสิบหมด ซี พี ก็ไม่ได้เยอะอะไรเนี่ยการที่ไม่มีสาย heal เลยแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าลงไม่ผ่านครับผม ให้ให้ให้ damage ตอนนี้เยอะแค่ไหนก็ลงไม่ผ่านนั่นหมายความว่า damage เราต้อง เราต้องอยู่ในระดับที่เกมเปิดมาใหม่ๆแบบนี้นะครับผมไม่ใช่หมายถึงว่าเวลเจ็ดสิบทุกคนแล้ว damage ซี พี สามหมื่น สี่หมื่นไอ้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับผม
月色如水，
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพามาดูจอมุมกว้างด้วยว่า
琴音苍茫。这琴声之中，并无邪魔外道之法，
เล่นสาย heal ตัวง้อไบที่ยืมเขามานะครับผมต้องบอกตรงว่าตัวง้อเนี่ยยืมเขามา
却似有圣道。是道是魔，与君何干？
วันนี้จะรอดไหมนะครับผมว่าตีเนี่ยจะรอดไหมแล้ว heal เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า
抱歉，确是我一时执笔了。
เล่นสายง้อไบ๊มุมกว้างเป็นยังไง
邪魔大人的琴。
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตัวง้อไบ๊เนี่ยเป็นตัวของชาวบ้านนะครับผมที่ผมไปขอยืมตัวเขามาเพราะว่าผมมาเป็นคนที่เล่นสาย heal มาตั้งแต่นานแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเกมอะไรก็จะเล่น heal เสมอเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการช่วยเหลือชีวิตปาร์ตี้นั่นเอง
很久很久都没有人陪我玩了，你不也是个和我一样的朋友吧？
นะครับผม ก็เริ่มต้นเลยเรามาเจอบอสตัวแรกเนี่ยไม่มีอะไรมากครับผมบอสตัวแรกเนี่ยมันจะล็อกตัวคนก่อนถ้ามันเจอใครที่แบบ
又是谁不是不你？
damage รองจากตัวแท้งนะครับผมมันก็จะปล่อยเถาวัลย์ไปล็อกแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำ damage ไม่พอเนี่ยมันจะปล่อยหนามขึ้นมาทางซ้ายก่อน นะครับผม mechanic ของมันก็คือจะปล่อยหนามขึ้นมาทางซ้ายแล้วรอบสองเนี่ยถ้าเราตีมันไปสักพักหนึ่งเนี่ยถ้ามันยังไม่ตายเนี่ยมันก็จะปล่อยหนามมาทางขวาแค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตีเรา damage ดีๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้เห็นหนามทางขวาแต่แต่ถึงตีเราจะ damage ไม่ได้แรงแบบ แบบเยอะๆก็จริงอะถึงมันจะขึ้นหนามทางขวาแต่ถ้า ตัวง้อฮิวรักษาคนที่เป็นตัวแท้งแล้วก็เพื่อนในตี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยพยายามเลี้ยงเลือดเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้เขาตายเนี่ย
这一招
ก็
是我自创的，
พอเขาพอเขาฟื้นขึ้นมาไม่ว่าจะอะไรเนี่ยเขาก็ยังมาช่วยทำ
雪儿想要用它
damage ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าตำแหน่งของง้อไบ๊เนี่ยหรือจะเป็นสายคุยสาย
来守护主人。
heal เนี่ยสำคัญนะครับผมสำคัญไม่ได้ไม่ได้ต่างจากตัวเท่ากับการทำ damage เลยก็คือมันเป็นคำถามสั้นๆว่าถ้าถ้าบอกว่าง้อเป็นแค่สาย heal ไม่สำคัญอะถ้าสมมติตี้ไม่มีง้อเนี่ยแล้วแล้ว ซี พี เรากันมีอยู่แค่เนี้ยของเรามีอยู่แค่เนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่มี heal ตัวหนึ่งอะเล่นไม่รอดครับ หมายถึงว่า ซี พี เราแค่นี้นะ เวลเราแค่นี้ของเรามีแค่นี้ ไม่ได้ไปพูดถึงว่าเฮ้ยเราแม่งเวลเจ็ดสิบแล้ว ซี พี เรา สามหมื่น สี่หมื่น ไอ้นั้นมันคนละอย่างกันครับผม ผมหมายถึงว่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว heal เนี่ยสำคัญไม่ได้ต่างจากทุกตัวละครที่เล่นอยู่ในปาร์ตี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่สาย
这一招是我自创的，
heal แล้วก็
野儿想要暗影，
ต้องคำนวณให้ดีโดยเฉพาะคนที่โดนบอสจับเป็นตัวแทง
你来了。
นะครับผมแล้วก็ไล่เรียงลงไปก็คือคอยดูลูกตี้ว่าลูกตี้เราเนี่ยมีตัวไหนที่แบบ
唉，野儿不过是一具傀儡，
เลือดเนี่ยลงแบบฮวบฮาบเราถึงค่อยใช้ skill
你们何苦如此？
นะครับผมผมเองก็ต้องบอกตรงนะว่าตัวง้อเนี่ยไม่ไม่ใช่สายที่ผมเล่นนะครับผมผมไปเล่นตัวคุย
我，我并不想伤害他。他口中的主人究竟是谁？
ถึงบอกว่าวันนี้ยืมตัวชาวบ้านเขามาก่อนนะครับผมเป็นเป็นชาวบ้านที่ค้นหาตัวยากก็เลยไป ยืมไอดีเขามาใช้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะ
我自刎的那日，
เอามาอัดคลิปนั่นเองนะครับผม
是我一生中最快活的时为什么去云极府？
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่อยากจะพูดเลยนะครับผมเวลาที่ตายอะครับผมพยายาม
光
อย่าโทษง้ออย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย
永远是光。若无暗影，
ถ้าเรา เห็นบอสเนี่ยมันมันปล่อยวง
何人见得到光？
ulti มาเนี่ยบางทีอ่ะก็ช่วยช่วยหลบบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าเห็นว่ามีคนฮิวอยู่ในตี้เนี่ย
你们怎么回事？
ยืนอยู่กับที่แล้วก็ให้โดน damage บอสอยู่อย่างนั้นอ่ะผมบอกเลยให้มีง้อสองคนก็ไม่รอดครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่อยากจะพูดมากๆเลยนะครับผมว่า บางทีตายแล้วอย่าเพิ่งโทษง้ออย่างเดียวนะครับผมให้โทษให้โทษ ให้โทษการ ดู mechanic ของเราว่าบอสมันปล่อยอะไรมาปล่อย ulti มาปล่อย skill แบบไหนมาอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มาถึงขั้นนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละคือตรงเนี้ยช่วงที่มันเกิดวงพิษเนี่ยจำไว้ให้แม่นเลยนะครับผมในความเป็นจริงเนี่ยถ้าตี้ damage ซี พี ไม่พอเนี่ยเราจะควรรวมตัวกันทุกคนเนี่ยไปตี monster ที่ถือร่มตัวเดียวกันแต่ด้วยความที่แต่ละคนเนี่ยมันมี ซี พี พอๆกันนะครับผมก็เลยทำให้แยกกันตีได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าตีไม่ผ่านเนี่ยเวลาบอสมาลงมาเนี่ยมันจะมี skill พื้นแดงเนี่ยเรียกว่าเกือบตายยกตี้เลยนะแต่ทีเนี้ยด้วยสายง้อเนี่ยพอเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเราเตรียมวงใหญ่เอาไว้เลยเราเตรียมล็อกไว้เลยเนี่ยเวลาเราเจอลูกลูกทีมเราเลือดจะหมดเงี้ยไม่ต้องตกใจเราฮิวธรรมดาก่อนแล้วเราค่อยกดฮิววงใหญ่อย่างเงี้ยเรากันตายไว้ก่อนอย่างเงี้ยรอดแน่นอนเพราะว่าตี้เราเนี่ย ซี พี มันสูงแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็เล่นเป็นนะเห็นไหมครับแบบเนี้ยง่ายง่ายมากไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายแค่กับเราง่ายกับทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้ตี้เราไม่ไม่ตายนั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็เลี้ยงตัวแท้งต่อไปนะครับผมเป็นหลัก จำไว้นะครับผมว่าเล่นสายฮิวให้ดูบอสว่าแท้งจับตัวไหนไว้เพราะว่าบอสจะตีตัวนั้นเป็นหลักให้เล็งคนนี้เป็นหลักนะครับผมแล้วก็นอกนั้นเนี่ยให้เป็นตัวรองๆเอาไว้เนี่ยสังเกตได้นะครับผมพอเราฮิวให้ให้ตัวแทงแล้วเราก็ไปฮิวให้ตัวตัวรองตัวรองในตี้ของเราแล้วเราก็กลับมาตัวแท้งเหมือนเดิม คุมตรงนี้ให้ทันรับรองครับผมว่าเราสามารถช่วยตี้ให้รอดพ้นจากการเลือดลดแล้วตายได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมันก็จะทำให้ตี้ของเรานั้นเล่นได้ดีขึ้นนะครับผม
他们常年服用雪衣楼之药物，
ทีนี้ก็บอสตัวต่อไปก็เป็นบอสตัวที่
神志混乱之极，尚未痊愈。
นั่งดีดพิณนะครับผมบอสตัวนี้ mechanic ไม่มีอะไรยากครับ
那你呢？众人都说你琴音高级，
ก็เริ่มต้นเลยเวลาที่มันนั่งเนี่ยสมมุติว่าถ้าหัวมันขึ้นสีแดงเป็นภาษาจีนสีแดงเนี่ยก็แค่ให้ใครสักคนหนึ่งในตี้ไปยืนที่วงแดงแล้วกดยิง
你却站在天地人间，你又能留得几分清白？
พอใกล้จะเลขหนึ่งแล้วให้รีบหยุด แล้วแล้วหัวบอสเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวอักษรหนังสือสีน้ำเงินสีอะไรแล้วแต่เนี่ยแค่ดูสีที่หัวมันแล้วก็ไปยืนที่ที่วงนั้น
大人的天魔经，你可听得？耳鸣会越来越重，好自为之。
สมมุติว่ามันขึ้นต่อจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ก็ให้ใครสักคนหนึ่งไปยืนที่วงน้ำเงินแล้วกดหรือบางคนตี้ที่คุยกันมาแล้วเนี่ยเขาก็จะรับหน้าที่เดินคนเดียวเลย ก็เป็นอะไรที่ง่ายดายไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ทีนี้ถามว่าง้อมาฮิวในตัวบอสตัวนี้ถามว่ายากไหมจริงๆแล้วไม่ยากเลยครับผมมันจะยากก็ตอนที่แบบถ้าเกิดเรากดสีผิดนะนั่นแหละเราจะฮิวไม่ทันเพราะว่า ulti heal หมู่ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราเผลอใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะรีเลือดไม่ทันแค่นั้นเองแต่ทีเนี้ยก็ให้เราต้องเลี้ยงเลือดเลี้ยงเลือดตามเปอร์เซ็นต์ที่ตาเราดูแล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าตัวแท้งเนี่ยสำคัญมากๆให้เราอะเอาตัวแท้งเป็นหลักก่อนนะครับผมเอาตัวแท้งเป็นหลักก่อนแล้วค่อยเอาตัวรองๆเนี่ยเป็นหลัก นะครับผมทีนี้บอสปล่อย ulti วงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยบอสก็เตรียมตัวไปนั่งเล่นพิณแล้วผมจะเดินเข้าไปในวงเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าเล่นตรงเนี้ยโดโดโดขึ้นมาเนี่ยแต่นี้อย่าไปกดมั่วนะเราต้องดูสีที่หัวให้ถูกต้องก่อนถ้าเกิดเมื่อกี้นะผมไปกดนะตีเนี่ยเละเลยเละเลยแล้วโดนด่าด้วยแต่ถ้าตีที่เป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องด่ากัน <laughs> อันนี้นะครับผมก็เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนก็จะวนไปกดดูที่หัวบอสเห็นไหมเป็นสีม่วงเพื่อนก็จะไปกดที่วงม่วงวงชมพูอะไรเงี้ยพอไปสักพักหนึ่งไอ้วงนี้ก็จะหายไปเนี่ยตอนนี้เราก็ลุมตีไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเราก็ฮิวไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เราก็ดูถ้าอย่างเงี้ยเราไม่เหนื่อยละตีอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยเหนื่อยครับผมตัวไหนที่เลือดลงฮวบๆเนี่ยเราก็กดให้เขาหน่อยนึงเห็นไหมครับแล้วเราก็เตรียมวงใหญ่ฮิวหมู่ไว้นะอย่าเพิ่งไปใช้มันเราเอาดูวงเล็กไว้ก่อนเผื่อมันมีอุบัติเหตุกลางทางเผื่อใครไปไปกดอะไรผิดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าเห็นไหมครับผมน่าจะใช่นะผมมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมเขาก็จะกดทีนี้บอสก็ใกล้จะหมด mechanic ตรงนี้แล้วเราก็เตรียมฮิวหมู่เอาไว้นะครับผมฮิวหมู่เพื่อที่ทุกคนจะได้อัด damage แบบรัวๆไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น skill heal หมู่เนี่ยสำคัญมากใช้มั่วไม่ได้นะครับผมเนี่ยเราก็เตรียมเข้าไปฮิวหมู่เลยเพื่อที่ทุกคนมี skill อะไรก็จะอัดแหลกลานไปเลยครับผมบอสก็จะตายเร็วขึ้นจะไม่มีการทำ mechanic รอบสองแน่นอนเห็นไหมครับเนี่ยจบแล้ว เห็นไหมครับง่ายมาก dungeon นี้นั่นหมายความว่าตี้เราตี้ดีด้วยเพราะว่าตี้รู้ว่าเล่นยังไงเข้าใจยังไงก็โชคดีไปในระดับหนึ่งด้วยครับผม
前辈，愿你早日救回令堂，找回心中的宁静。
ครับผมก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยแล้วดันห้าสิบไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปาร์ตี้เนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ห้าคนแล้วมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ไปเรียนรู้เรื่องการกดสีที่หัวบอสเนี่ยแล้วไปกดมั่วๆเนี่ยตายยกตี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จำไว้แค่ว่าเวลาที่บอสมันขึ้น หัวเป็นอักษรสีชมพูเราก็ควรไปยืนที่วงสีชมพูถ้ามันขึ้นสีแดงเราก็ไปยืนแค่วงสีแดงไม่ใช่ขึ้นวงสีแดงแต่เราไปกดสีชมพูเงี้ยตายไม่เหลือแน่นอนครับผม mechanic ของบอสตัวถือพินก็มีเท่านี้นะครับผม ก่อนอื่นผมเองก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครดูมาถึงตอนจบตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นการพูดคุยกันแบบเพื่อนฝูงนะครับผมไม่ได้มาสอนอะไรแบบละเอียดยิบย่อยอะไรขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดถ้าสอนละเอียดเนี่ยมันต้องอีกแบบหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยสื่อสารกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มากันเพียงแค่นี้นะครับผมมาลงให้ดูว่าง้อเปิดมุมกว้างเวลาฮิวเนี่ยมันสะดวกจริงๆสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะสะดวกไหมเพราะว่ามันมีเรื่องของสเปคคอมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนสเปคคอมไม่ได้ดีแต่เปิดมุมกว้างเปิดคนเยอะๆเนี่ยมันทำให้คอมกระตุกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยอาการพวกนี้มันไม่เกิดขึ้นนะครับผมผมเองก็ได้โชว์สเปคให้ดูไปแล้วนะครับผม การ์ดจอที่ผมใช้เป็นการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับผมแล้วก็ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี สามเก้าห้าศูนย์ สิบหก core สามสิบสอง thread แล้วก็ใช้แรม สามสิบสอง จี แล้วก็อัดหน้าจอโดยไม่ใช้การ์ดแยกนะครับอัดหน้าจอโดยใช้โปรแกรมของ NVIDIA นะครับผม แล้วจอที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม สอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับผมก็ใช้ในการอัดคลิปในวันนี้นะครับผม แล้วหลังจากวันนี้ไปผมได้อัดคลิปเกี่ยวกับการเพิ่มจำนวนคนตั้งแต่ ห้า คนเนี่ยถึง หกสิบ คนเนี่ยการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยทำ frame rate ได้เท่าไหร่ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับผมแต่ยังไม่มีเวลาเอามา render ให้ดูจะได้เป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเล่นเกมนี้เนี่ยแต่เราเปิดแสดงคน หกสิบ คนเลยเนี่ย ไหวไหมแต่ถ้าเกิดเราเปิดจำนวน ห้า คนเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงผมได้ทำไว้แล้วรอผมอีกนิดเดียวนะครับผมผมจะเอามาให้ดูวันนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับผมใครที่ดูมาจนจบเนี่ยแสดงว่าเราคือเพื่อนกันวันนี้ผมเองต้องจากไปแล้วขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ